ที่4,000เฮ้ ดีใจจังเลยอุตส่าห์เก็บไว้ให้น้องเล่นกุชชี่4,000 bid ต่อไป5,000ครับ bid ต่อไป5,000
สวยนะ
เออสวยนะสวยนะไม่เอาใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม4,000
แต่ว่ามีสวยกว่านี้นะ
เอ้ย เรานี่มันช่างเจรจาเนี่ย ได้ถ้าหนูอยากขายได้เลย
หรือสองอันเลย
เออ
มีต่อไป6,000
ให้พี่เขา bid กันมาก่อนเดี๋ยวจะให้เลือกเออเอาให้เลือกเลยก็ได้
เออให้8,000ก่อน
เอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอ พี่กลัวมันอยู่แค่นี้สิ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูบอกพูดไปก่อน ได้หมดได้หมดแล้วแต่หนูเลยหนูตัดสินใจ วันนี้เป็นร้านของพวกเราแล้ว
บิดต่อไป เท่าไหร่แล้วเนี่ย
bid ต่อไป7,000เท่าไหร่เมื่อกี้6ป่ะ เมื่อกี้5 bid ต่อไป6,000ครับพี่
สามบิดถ้วน
bid ต่อไป6,000ครับอ่ะขอเลยลูก5,000อ่ะแล้วแต่นะพี่นะไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันนะครับแต่ขอคนพร้อมนะครับตัวนี้นะครับสามารถเลือกได้ละกันน้องเป็นคนยื่นข้อเสนอมาถ้าเกิดพี่ใส่ราคามาสิ้นสุดแค่ไหนก็เลือกได้ครับหน้าดำหรือว่าหน้ามุกตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นลายกุชชี่ด้านหลังนะครับทรงเดียวกันเลยทรงกำไรนะครับ นะครับรุ่นนี้นะ ชัดเจนนะครับอ่ะ ให้พิเศษแล้วครับพี่จะเลือกเอาหน้าดำหรือหน้ามุกตัวนี้ก็ได้ครับลายกุชชี่ครับ bid ต่อไป 6,000 บาทครับ bid ต่อไป 6,000 บาทครับ 5,000ขอไปยัง
5,000ขอหนึ่งของแท้นะกล่องใบครบใบรับประกันอะไรอย่างนี้นะของแท้นะ
กล่องใบครบทั้งสองตัวเลยนะฮะกล่องใบครบทั้งสองตัวนะครับพี่อันนี้น้องอุตส่าห์เสนอให้นะครับ น้องอุตส่าห์เสนอให้นะครับอยากให้พี่ได้เลือกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครชนะก็ได้เลือกไปนะครับ bid ต่อไป6,000ครับพี่กุชชี่แล้วครับสู้กันหน่อยนะครับพี่สู้กันหน่อยเถอะครับอย่าให้ราคาแบรนด์มันเสียเลยพี่
จริง
นะครับพี่
6,000
สู้กันหน่อยฮะ กล่องใบครบทั้งสองตัวเลยครับชนะเลือกได้เลยนะครับชนะเลือกได้เลย อ่ะขอสองมาหมดไม่เป็นไร
พี่ฝนตันค่ะ
ตันแล้วครับพี่ฝน ไม่ไหวครับพี่ไม่ไหวครับ ตอนนี้ชนะเลือกได้นะครับอยู่ที่ 5,000 บาทเท่านั้นนะกุชชี่ทรงกำไรนะครับแล้วแต่นะครับ
น่ารักมาก
สวยมากนะครับอ่ะคู่หน่อยคู่หน่อยดูสิ เนี่ยครับมีสองตัว อ่ะ ไม่เป็นไรเขาไม่เอาก็5,000เพราะ3ไปลูกตัวละ บิดต่อไป6,000นะครับพี่ เรียบร้อยครับ วันนี้ปังมากนะครับปังปังเนี่ยช่วงบ่ายแล้ว
6,000ข้อหนึ่งพี่โอ
วันนี้ปังมากเลยพี่อ่ะตั้งแต่ยังไม่มาช่วงบ่ายพี่ปัง ปังพี่นาฏมาก
เอาดี
ช่วงบ่ายปังปังปังพี่นาฏเลย
จริง
โอ้โหจะเหลือแล้วลูกเอ้ยปิด2,000อย่างนี้ ยังไม่เท่าทุนเลยเอา6,000ข้อ2ไปครับ บิดต่อไป7,000ครับเลือกได้เลยนะฮะเลือกได้เลยนะครับขอบคุณพี่วาสวีสำหรับหัวใจนะครับ บิดต่อไป7,000ปังปังจะบายแล้วผมอ่ะ ปังพี่นาฏเลย เอา ขอ6,000ข้อที่3ครับพี่ครับสู้กันหน่อยนี่คือกุชชี่แล้วนี่ไม่ได้เอาของปลอมมาให้เล่นนะนี่คือของแท้ครับ แล้วกล่องใบครบด้วยฮะพี่บิดจะเหมือนมีแต่กล่องมีแต่ตัวเรืออย่างเดียวเลยฮะ บิดต่อไป7,000นะครับ7,000สามารถเลือกได้มาให้ดูครั้งพี่ขอยืมหน่อย อ่ะ ตอนนี้นะครับ เลือกได้เลยนะวันนี้ตามใจนะครับพี่ FC น้องโกรันทุกคนนะครับ ใครอยากได้ตัวไหนจัดไปนะครับ6,000เท่านั้น6,000เท่านั้นเลือกได้หนึ่งเรือนนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับ6,000ข้อที่3ระหว่างเรือกระดิ่งนะครับปิดจะไป7,000นะพี่ ต่ำๆนี่ปิดจะ8-9,000นะครับวันนี้เหลือ6,000วันนี้เหลือ6,000เอานะฮะผมไปแล้วครับ อ่ะปิดครับ โอ้พี่โอป่ะพี่โอสวีทป่ะพี่โอครับพี่โอรับสีอะไร พี่โอรับตัวไหนครับพี่โอสวีทนะครับพี่สวีท รับสีไหนพี่ เดี๋ยวจะได้ให้น้องหยิบให้แคปขาวนะครับโอเคอ่ะ
นะ
นี่น้องกำลังให้เลือกนะครับเดี๋ยวอันนี้พี่เก็บคนละกล่อง หนูให้พี่แค่ลูกเอาไป
พี่เดียว น่ารักมากค่ะ แคปได้เลยค่ะแคปแล้วใส่เลขหนึ่งให้หน่อยนะคะ ของแท้นะคะ ขอบคุณค่ะเพิ่มเพื่อนนะคะที่แอดเขียว SISTOYSHOP ค่ะทักหาแอดมินได้เลยนะ
โอเคขอบคุณพี่โอนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ หนูเก็บตังค์ซื้อใบนี้อยู่ ก็เลยขาดขายของไหมเราจะต้องมาทำงานทุกวันเราจะ F ของอีกแล้ว
หนูเจ๊ขออีกแล้ว
เป็นโรคอะ
เป็นโรคอะไร
เป็นโรคบ้า
ชอบ F ของใช่ไหม
ชอบ F ของ
อ่ะมาเรื่องต่อไปบนฮึมฮัมฮึมฮัมฮึมฮัมนะหน้าตึงมากหน้าตึงมากๆใช่ไหมฮึมฮัมฮึมฮัมเหมือนกุมารนั่งบนอยู่คนเดียว
แล้วก็
เออสาธุ
สาธุ
สวดมนต์
เผื่อจะได้ต้นเดือนหน้า ไม่ทันหรอก
ช่วงนี้ผมไม่ใช่มาเฟียนะครับ บอกก่อนนะผมมาฟรีครับ มาบอกพี่ไม่ใช่มาเฟียพี่มาฟรี
นี่มา
อ่ะไปเรื่องนี้เอาเลย
มาที่พาอะไรนะ
พาริสโปโล
พาด้า
พาริสโปโลแหม่พาด้าซะแล้วพาด้าที่มีคีย์คอเหรอ
นั่นมันแพนด้า
อันนั้นมันพาต้า
อะไรอะ
โบราณไม่เคยไปไงเดี๋ยวก่อนเด็กเด็กยุคใหม่ มีใครได้ยินไหมมีใครได้ยินไหมหนูจะพูดพาด้าบอกพาด้าที่มีคิงคองอันนั้นมันแพนด้าตึงโป๊ะอันนั้นมันพาต้านี่เขาไม่ได้ไม่รู้นะเขาซ้อนมุกเขาซ้อนมุกจะทำให้งงเดี๋ยวเขารู้เขาซ้อนมุกเออน้องเกิดไม่ทันไงไม่เคยไปใช่ไหมพาต้าเนี่ยพี่ก็ไม่เคยไปพี่ดูแต่ YouTube
เคยพาต้า
รู้จักใช่ไหม
ตรงนี้ปิ่นเกล้าไง
เออพาต้ารู้จักด้วยเออ
หนูอยู่แถวจรัญ
อ๋อโอเคโอเค พี่นึกว่าหนูเกิดไม่ทัน
ทันแต่
พี่เพิ่งดู YouTube เมื่อกี้นี่เอง
รีบไปหน่อย
โมโมโมเขาแกล้งถูกเขาแกล้งอ่ะมาไปพาต้าต่อฉีกมุกตลอดแหละโบราณอ่ะฮะอ๋อเหรอโอ้โหพี่ตอนพี่ตอน
แต่ไม่ทัน
มันแก่แล้วมันอยู่ด้วยพี่เด็กๆพี่ไปก็เจอมัน
เอายังอยู่เหรอ
ใช่แต่มันไม่เคยทักพี่สักคำนึงมันหยิ่ง
สงสารเนาะเขาน่าจะได้ออกไป แล้วเขาอยู่ข้างบนด้วยปะคะ
ถูกต้องอยู่ข้างบนอยู่ห้องเดิมมาเป็น10 ปีแล้วอะ
ดูงี้ไปอยู่เขาเขียวด้วย
เออ
ยังเจอเพื่อน
ใช่ตอนนี้ไปไหนไม่ได้แล้วแก่แล้ว
Paris Polo Club นะคะ ไม่ได้ค้างหนูค้างเองแหละ หน้าปัดดำนะคะ ลายรูปหัวใจ แล้วก็ล้อมไปด้วย
คริสตัล
คริสตัลนะคะจิวเวลรี่
เวลาพูดคริสตัลหอรินคริสตัล
คริสตัล
หลอกง่ายดีว่ะ อ้าวตัวนี้นะครับน่ารักมากๆนะ และเรื่องสุดท้ายแล้วนะจ๊ะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะใครพลาดจะเสียใจนะจ๊ะขอบคริสตัลหน้าปัดรูปหัวใจ
เปิดที่อะไรวะบินละ0 บาทเอ้ย เปิดที่บินละ
เปิดที่0 บาท
เปิดที่0 บาทบินละ500
เอออ่ะสะดุดใช่ไหมพี่ถ้าสะดุดลองเลื่อนแล้วเข้าใหม่นะครับลองเลื่อนแล้วเข้าใหม่ดูเพราะว่าหลังๆมันเป็นอย่างนี้บ่อยมากนะครับ อ่ะ0 บาทอีกแล้ว500ครับมาพี่ชม
โอ้ย
อ่ะเรื่องสุดท้ายในร้านครับ0 บาทอีกแล้ว500ใครชอบก็จัดมาครับ ดูจากอาการที่มาไลฟ์แล้วยังไม่หายดีนะครับถึงบอกว่าวันนี้ต้องเร็วนิดนึงนะครับ อยากให้กำลังใจน้องนะครับ ก็ไปเร็วหน่อยนะครับถ้ามีใครจัดราคาไปเรือนอื่นนะครับ ผมไปเรือนอื่นเนาะนับ5ครับนับ4นับ3ครับนับ2นับ1ขออนุญาตผ่านนะครับโอเคไปใช่ครับดูแล้ว60 70%นะครับยังแบบว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ว่าเชื่อว่าร่างกายไม่โอเคแต่ใจสู้มากเด็กคนนี้ผมบอกเลยนะครับเด็กคนนี้ผมบอกเลยแล้วเข้าใจว่าทำไมแฟนคลับถึงเยอะทำไม FC ถึงเยอะนะครับตอนนี้ FC เยอะกับพี่นิกกี้เยอะเท่าไหร่กี่
อย่าพูดอย่างนี้นะ
วันนั้นที่พี่นิกกี้บอกว่ามาดู 4,000 ใช่ไหมวันที่พี่นิกกี้มาอ๋อ 4,000 FC คนเราหมดเลย
เออใช่
เราต้องบอกเป็นของเราสิ FC เราเยอะทำไมอ่ะ
โดน
เราน่ารักอ่ะหยอกหยอกนะหยอกน้องเล่นนะหยอกน้องเล่นนะครับหยอกน้องเล่นนะ น้องไม่เคยมาคุยโวโอ้อวดแล้วผมนี่แหละปั่นเองฮะอ่ะมาครับตัวนี้นะครับอีกหนึ่งตัวที่น่าใส่ใส่สบายมากๆใครที่อยากใส่นาฬิกาแล้วรู้สึกเหมือนไม่ใส่นาฬิกานะฮะใครที่ไม่ชอบใส่นาฬิกาแต่อยากใส่นาฬิกางงไหมครับพี่งงไหมงงไหมงงไหม
ไม่งง
ไม่งงโอเคแต่พี่งงหรือพี่งงหรือไม่งงพี่งง
ก็คนที่ไม่ชอบใส่ก็จะรู้สึกเหมือนไม่ใส่
เฮ้ยวันนี้เก่ง วันนี้เก่งมาแล้ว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 
คนที่ไม่ชอบใส่ก็จะรู้สึกเหมือน ไม่ได้ใส่
อ่ะ
แต่ใครที่ชอบใส่ก็จะเห็นว่ามันใส่อยู่
อ่ะ
รีบอกโอ้ยน่ารักเลย
หนูก็ตีความเก่งๆตัวนี้น่ารักมากตัวนี้น่ารักมากครับ น่ารักมาก
ซิลิโคน
ใช่
ตัดด้วยหน้าปัดนาฬิกาสีชมพู
สวยเนาะสวยเนาะ
แล้วก็มี ตรงคำเป็นตารีบอกที่2 นาฬิกานอกตัดด้วยกับสีน้ำเงินนะชมพูตัดด้วยน้ำเงินแล้วก็เข็มน้ำเงินเข้ม
เข็ม น้ำเงินเข้ม
แล้วก็ สีชมพูตัดด้วย สายสีดำ
สายซิลิโคนสีดำนะครับถือว่าเป็นคู่สีที่สวยมากเนาะเรื่องนี้เหมาะกับผู้หญิงหนูต้องขึ้นข้อแล้วพี่ก็จะเห็นภาพเลย
ใช่
ตอนนี้ใครอยากซื้อให้แฟนนะครับซื้อได้เลยนะพี่ผู้ชายนะครับที่เป็น FC น้องโกรันหรือว่าอยากซื้อไปใส่เองก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ
เปิดประมูลที่0 บาทบิดละ5 หรอ
จัดไปครับ หน่อยบอก พี่ดูหนูแบบ
อุ้ย <laughs>
น่ารักไหมนี่ดูดิดูน้องใส่ดิ0
เออ
บาทไปละ500ฮะอ้าวมาครับ
หนูว่าหนูใส่ขึ้นทุกเรือน
น่าจะไม่ค้างครับผมดูอยู่ไม่ค้างนะครับ เอ๊ะค้างเหมือนกันว่ะค้างว่ะ เครื่องพี่ค้างว่ะ พี่กรกฎา500จ้ะบิดต่อไป1,000นี่น่ารักมากนะครับ น่ารักจริงๆใครชอบจัดได้เลยครับพี่ พี่ขายดีมาก 1,000 ครับ รับประกันนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับเพียงแค่คุณใส่ออกจากบ้านโดยที่คุณไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยจะมีแต่คนมองนาฬิกาคุณ
น่ารักอ้อ
เห็นไหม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  เอามาสองบิดแล้วเคาะเลยขอให้พี่เขาเลยเขาไม่สู้กัน เอาดิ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 เอา1,000ใช่ไหม เอา1,000ใช่ไหมปิดตะวัน5ไม่เอาเนาะ1,000เคาะ2ไป
1,000เคาะ1,500เคาะหนึ่ง
1,500เคาะ1พี่กรกฎาสู้เขาครับบิดต่อไป2,000เอา1,500เคาะ2บิดต่อไป2,000นะ1,500เคาะ3นี่พี่นับเพราะไอ้หนูกลัวหนูจะไม่ไหวนะอ่ะ ไปเลยระหว่างลงกระดิ่งบิดต่อไปที่ 2,000 บาทนะฮะไปครับ เอาละจังหวะมาอีกแล้ว <laughs> เออเอา เออเอา ใครอยากกินไอติมนะครับวันนี้ร้อยติมกะทิมาแล้วนะมากินไอติมซอสรันแล้ว เออ เออเออเออเอาเข้าไปลูกเออ แม่หนูนี่ช่างบรรเลงได้ไพเราะมากๆถูกใจ FC ทุกคนเอ้าปรบมือให้น้องอย่างเพราะเลยเป็นจังหวะจากโคนมากๆครับสุดยอดเย้ โอ้เหนื่อยเอ้าใครได้เนี่ยพี่กรกฎา พี่กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาครับ
หนูกำลังจะเล่นนะ
<laughs> โอเคขอโทษใครได้นะใครได้
พี่กรกฎาสิงหากันยาตุลา
เออ
เขาบอกว่าไม่ซื้อ
เออ
ฉัน
ซื้อสิพี่เขาซื้อเขาใส่มาขนาดนี้แล้ว อ้าวพี่กรกฎาครับ แคปหน้าจอให้นาฬิกาหน่อยลูกเออไม่หน้าหนูโอเคแล้วแต่เอานาฬิกาขึ้นมาหน่อย เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอเคพี่กรกฎาครับทักหามินได้เลยจ้าเพิ่มเพื่อแอปเขียวใส่ S I S P O Y S H O P Spy Shop นะครับ <laughs> เห็นไหมฉายาพี่อะแต่ก่อน 3,000 นะพี่เดียว 3,000 นะ ยังไงดูนี่เหลือ 1,500 ลูก <laughs> เหลือ 1,500 ลูกเอ้ยเอออะไป เฮ้ยลืม พี่ขายดีมากสำรองให้หน่อยครับพี่ขายดีมาก พี่ขายดีมากสำรองให้หน่อยจ้าขอโทษนะครับขอโทษนะพี่นะลืมเลยอ่ะน้องรันเราขายมาเราลืมสำรองทักก่อนไหมพี่รัน พี่ขายดีมากจ๋าแล้วก็สำรองให้หน่อยจ้า <laughs> ไม่ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะครับเราให้สำรองเผื่อไว้เนาะ โอเคอ่ะไม่เป็นไร มา เดินต่อไปโกลังไหวไหมลูก
แป้งนะคะ
พี่พูดให้ก็ได้ไม่เป็นไรอันนู้น
ลงเอง
ทำธุระไปทำธุระไปก่อนไม่เป็นไร ตัวนี้นะครับตัวสุดท้ายในร้านนะครับช่วงนี้จะพูดคำนี้บ่อยนะพี่ๆผมไม่ได้โกหกนะครับไม่ได้โกหกเหลือเรือนสุดท้ายจริงๆนะครับเหลือเรือนสุดท้ายจริงๆนะอย่าแกล้งน้องนะครับวันนี้น้องตั้งใจมาแล้วนะครับพี่ๆครับผมเชื่อว่า FC น้องโกรันทุกคนน่ารักนะครับแล้วก็ไม่มีใครอยากจะแกล้งน้องแน่นอนเนาะเอานะฮะตัวนี้นะครับกับแบรนด์ US Master Polo Club นะครับตัวสุดท้ายหน้าสีขาวครับหมดแล้วหมดเลยนะฮะตอนนี้เหลือหน้าขาว1เรือนเท่านั้นครับเอานะครับตัวนี้ครับเป็นตัวสุดพิเศษคือตัว US Master Polo Club ตัวหน้า AP นะครับตัวนี้สวยมากนะครับวัสดุนี่ผมก็ใส่อยู่นะฮะมีพี่ในไลน์ซื้อให้นะครับชื่อพี่ออฟ ที่บิดไปเรือนแรกนี่แหละแกบอกว่าแกเห็นเป็นคนขายนาฬิกาแต่ไม่มีนาฬิกาใส่ก็สงสารฮะก็เลยซื้อให้ครับพี่ขายขาดทุนทุกวันฮะพี่ออฟเลยบอกว่าสนับสนุนให้สักเรือนหนึ่งนะครับแกประมูลให้เลยนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวหน้าสีขาววัฟเฟิลครับ สวยมากครับดูวัสดุดีๆนะครับดูวัสดุดีๆตอนแรกผมบอกเลยว่าผมเฉยๆเพราะว่าหยิบขึ้นมาเนี่ยดูแล้วมันก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่พอใส่ครับมันสวยและมัน น้ำหนักดีมากนะครับน้ำหนักดีมากเลยนะครับตัวนี้บอกเลยว่าหล่อมากจริงๆเพราะออกช็อปอยู่ที่ 8,590 บาทแล้วนะครับ ใครจะจัดรีบนะครับเหลือเรือนสุดท้ายนะครับและมีหน้าเขียวอีกหนึ่งเรือนนะครับเหลือขาวกับเขียวอย่างละเรือนเท่านั้นหมดแล้วนะครับ ดูแค่สายก็คุ้มค่าแล้วครับนะฮะ ประกันศูนย์1 ปีนะครับการน้ำลึกที่30 เมตรออกช็อป 8,590 นะครับเปิดที่0 บาทบิลละ500ครับ ไหวแล้ว
หล่อค่ะ
ไม่ไหวบอกพี่นะ อย่าฝืนอย่าฝืน อ่ะปิดไฟให้พี่หน่อย
โอ้ยภายในขึ้นเลย
ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร
โอ
อ่ะ0 บาทบิลละ500ครับ
้
1,000 ครับ
พี่นัทต่อไป 15,000 นะเอ้ย 1,500นะ
พี่ขวัญนำอยู่นะจ๊ะพี่ขวัญบิด 1,500ครับ เอาเลยครับพี่ๆครับ
ต่อไป1,500จ้า
ครั้งที่1,100นะฮะครั้งที่1,000นะครับ พี่นัท 1,500ครับ บิดต่อไป 2,000 ครับ อ่ะมา
โอ้ทุกคนเงียบกริบ
เงียบกริบไม่เป็นไรสู้ต่อไป หนูอุตส่าห์ตั้งใจ ใส่ได้แบบนี้เลยครับ
โอ
เออเป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่พี่เขาซื้อให้เขาบอกเขาสงสารเขาเวทนา
้ เฮ้ย
จริงๆจริงๆพี่อ๊อฟกันน่ารักคนที่ปิดไปเรือนแรกอ่ะ นั่นแหละพี่อ๊อฟเขาซื้อให้พี่
อ๋อ
bid ต่อไป 2,000 บาทครับ ตอนนี้นะ bid ไป1 bid เลือกได้ว่าเอาเขียวหรือขาวนะครับเลือกได้ว่าเขียวหรือขาวเพราะเหลือเรือนสุดท้ายแล้วครับเหลืออย่างละเรือนเท่านั้นครับหมดแล้วหมดแล้วหมดเลย อ่ะไม่เป็นไร 1,500เนาะอ่ะ 1,500เคาะหนึ่งครับอ่ะ
ของขวัญปีใหม่ ให้ ใครหาอยู่
พี่ครับ
นั่นสิ
ดูราคาเนาะดูราคาเนาะ ไม่อยากจะ
ไม่ธรรมดานะตัวนี้
ถามน้องรันก็ได้ครับว่าสวยไหม
<coughs> สวยค่ะ ถูกเกิน
ถูกมากฮะถูกเกินไปครับพี่ ถูกต่ำกว่าราคาช็อปประมาณ 80% นะครับ เอาที่ 1,500 ซะแล้ว ค้างที่ 1,500 ซะแล้ว
ดูราคาช็อปก่อน
นี่คือหน้าเขียวนะครับ นี่คือหน้าเขียวนะครับพี่ เหลือ2เรือนนะครับ เท่านั้นหมดแล้วนะครับ ผมไม่มีขายแล้ว อ่ะ 1,500ข้อที่2ครับ บิดต่อไป 2,000 บาทนะครับ
เจ้าก็ก้นแล้ว
พี่เอาแบบนี้กันจริงๆเหรอ พี่เอาแบบนี้จริงๆเหรอ ก็นี่ครับพี่ฝนก็พี่ฝนดูเอาสิครับ ผมก็ไม่รู้จะทำไงฮะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ความสามารถผมมีแค่นี้ครับ อ่ะ ถ้ามาอีกหนึ่งบิดนะครับ เลือกเอาเขียวก็ได้นะครับ หรือจะเอาขาวก็ได้นะ บิดต่อไป 2,000 ครับ 1,500ข้อที่3เอานะครับ ระหว่างลงกระดิ่งบิดต่อไปที่ 2,000 เนาะ ไม่มีกระแสราคาผมไปแล้วนะครับพี่ แล้วแต่นะครับ หมดแล้วหมดเลย หมดแล้วจริงๆ อ้าว 2,000 นี่
ใช่2,000แล้ว
อ่ะพี่ไม่เห็น พี่เห็นแต่1,500พี่พงศ์ขอโทษครับพี่พงศ์ผมมองไม่เห็น พี่นึก1,500อยู่ บิดต่อไป 2,500ครับ โอเค ขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมากครับพี่จอยบอย ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนครับ ผมมองไม่เห็นจริงๆ ยืนอยู่แล้วมองไม่เห็นเม้น ขอบคุณครับ 2,000ข้อที่1 2,000ข้อที่2ครับ ผมมองไม่เห็นพี่พงศ์ขอโทษด้วยครับ 2,000ข้อที่3ครับ บิดต่อไป 2,500นะ พี่พงศ์สามารถเลือกได้ว่าเอาสีเขียวหรือขาวนะครับ ระหว่างลงกระดิ่งบิดต่อไปที่ 2,500ซึ่งหมดแล้วหมดเลยนะครับ โอ้ ผมยืนอยู่ผมมองไม่เห็น
ให้พี่เดียวไหมคะ
ระหว่างลงกระดิ่งบิดไป2 3 2,500นะ ไปแล้วนะ
มันขยับมือกับ นี่มันจืดจัง ไงก็ยับอัดสัญญาณที่อัดไอ้นี่อยู่ เย็ดแม่ลงยูทูบ ไหนหนู
เอาเว้ย เจอลูกอ้อนเว้ย เออ เออ
อย่าว่าแต่ทุกคนลุ้นเลย หนูก็ลุ้น
เออ โอ้ย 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 หนัก โอ้ย หนัก ใส่น้อยอายอ่ะ โอ้โห เอาไงพี่พงษ์ พี่พงษ์ เอา 3 วัน เย้ ปรบมือให้พี่พงษ์หน่อยครับ นี่ขอบคุณพี่พงษ์มากๆ ครับ ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือน้องครับ ขอบคุณพี่พงษ์มากๆแล้วเขาแคปยังเขาแคปยัง
เมื่อไหร่จะเตะเอีย เออยัง
พี่พงษ์ไม่แคปเลย พี่พงษ์แคปกับน้องรันหน่อย อันนี้พี่พงษ์น่ารักมากนะครับ เอาเดี๋ยวเอาจากเฟรมก่อน ลืม
ขอบคุณครับ
พี่พงษ์แคปแล้วเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ น้องรันไหนๆพี่พงษ์เขา
ของจัดส่งวันไหน
ส่งพรุ่งนี้ครับ น้องรันน้องรันใส่ข้อมือแล้วทำให้พี่พงษ์เขาแบบนี้หน่อย เออ พี่พงษ์เขาอุตส่าห์เพิ่ม beat ให้เรา อ่ะ เออ เดี๋ยวให้น้องรันใส่ให้ พี่พงษ์เตรียมแคปนะ พี่พงษ์เตรียมแคปหน้าจอนะ เออ แค่ท่านี้แหละ เออ นี่ จับเก้าอี้หน่อย จัดมุมหน่อย เออ เอาขายของหน่อย ขายของหน่อย พี่พงษ์เร็ว พี่พงษ์แคปยัง แคปแล้วบอกด้วย เร็วเข้า เร็วเข้า เออ น่ารักไหมล่ะ ไอ้ส่งกุหลาบอีก บอกให้แคปหน้าจอส่งกุหลาบอีก บอกให้แคปหน้าจอไปส่งกุหลาบซะแล้ว
เขาแคปเป็น 10 รูปแล้ว
อ๋อเหรอ โอเค โอเค พี่ก็ลุ้นไง ลุ้นใหญ่เขาแคปอยู่ อ่ะ ไป หรอ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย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 
น่ารักอ่ะ
อุ้ยอุ้ยนิสัยขอโทษนะครับ
แอดมินสกรีนให้แล้ว
พี่พงษ์แอดมินแอบชมพี่พงษ์ว่าพี่พงษ์หล่อ
ไหนดูหน่อย
นั่นดูรูปอีก อันแน่อันแน่อันแน่ไม่จะได้แค่นั้นแหละอันแน่
ใส่แว่นลายเสือ
อันแน่ไม่ธรรมดานะเอออยู่ด้วยกันเลยไหมสองคนแอดมินกับน้องรันขายคู่กันเลยไหมเดี๋ยวพี่เป็นแอดมินเองเออเอาไหมแหมส่องกันอยู่สองคน ดูสิ
039367803นะคะเพื่ออั่งเปาและอยากจะให้อั่งเปาดู
QR code เปิด
เออเปิด QR code สแกนเลยลูก
ไม่มันดูโจ่งแจ้งเกินไป
อ๋อมันดูโจ่งแจ้งเหรอ
0393678
ต่อไป อันนี้ไหวนะ ไหวเปล่า
7,000พอดีครับ ดีเลยค่ะ ดีเลย
แหมพี่พงษ์พี่พงษ์วันนี้คุยเก่งนะ วันนี้คุยเก่งนะปกติ มาซื้อของเนี่ย ถามคำตอบคำวันนี้คุยตลอดเลยนะ พี่พงษ์อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปครับ
อันนี้อะไร
Edifice ตัว sapphire จ้ะคริสตัล sapphire
ซัฟฟอร์ไม่ได้พูดอะไรนะ
ซัฟไฟ ซัฟโฟดูหินจะโฟป่ะลูกดูหินจะโฟป่ะลูก
เห็ดทัฟเฟิล
อ่ะ เออ Edifice หน้าทัฟเฟิลซะแล้ว
นี่ค่ะ Edifice นะคะ ตัวนี้ก็คือหน้า sapphire นะคะ บอกเลยว่า Edifice ขั้นเทพ
อ่ะ
ก็คือสายสเตนเลสหลักขีดหน้าปัดสีขาวมุกนะคะ นี่ประกัน CMG นะ
กันน้ำลึก
กันน้ำลึก 100 เมตร ก็จะบอกว่ากระจกนี้คือดูทุกคนดู ความเบาและความเรียบ ความเนียน ความไม่มีขอบนะ
บางมาก ตัวนี้หมายถึงไม่ใช่กระจกนะ ตัวเรือนบางมากนะครับ ตัวเรือนบางมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าหลังๆ Edifice เข้ามาแบบละเรือนครับหัวหน้า ตัวนี้ก็เหมือนหน้า AP เหมือนกันที่ปิด